ไปเป็นโลโก้ผู้ชายน่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับชนเบลลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง
โทรศัพท์กระซ่าซ่าโอ้คันเขียว
ก่อนที่จะไปเจอกับอย่างอื่นเราก็มาเจอเรื่องแก่ๆก่อนนะคะทุกคน
ก็แล้วแต่ไม่ได้เยี่ยเสียงเก่ง โอ้ย
ต้องนอนอย่างน้อย7 6 7
เจอกันงานนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ดีครับดี
แต่ว่าสนใจมากเลยนี่
เดินทางปลอดภัยครับ
สนใจรถรุ่นนี้มากเลย
ไม่ผิดหวังไม่ผิดบ้านผมใช้3 คันนะ
โอ้เกียร์
ไม่ผิดหวังเด็ดขาดกรุงเทพคนใช้เยอะแต่มันไม่โฆษณา
ใช่ใช่ ผมใช้ตัวนี้อยู่ไงแต่ว่าอยากได้มันคันใหญ่กว่านี้
ผมใช้มาแล้วสู้ไม่ได้สู้ผมใช้มาแล้ว
ครับ
สู้ไม่ได้
สุดยอด คันใหญ่ สุดยอด
ไป
เจอกันตอน
รบค่ำ
ครบค่ำครับผม
เล่นกี่โมงเล่นกี่โมงนะ
3 ทุ่มแสดง3 ทุ่มครับ
อุ้งอิงออกกี่ทุ่มอุ้งอิง
อุ้งอิงประมาณ5 ทุ่มครึ่ง
โอ้เมาแล้ว
ยังไม่เมาแต่อุ้งอิงจะออก check sound ก่อนประมาณ2 ทุ่ม
2 ทุ่มเช้านะ
ใช่ครับผม check sound นานอยู่ ครับอ้าว
เอ๊ะหน้าวงเขามีเบียร์ขายมากินเบียร์ได้ไหม
ใน ภายในงานเยอะมากครับ
โอ้โห
มีกับข้าวมีเยอะมากเลย
มันจะกินเบียร์คนขวดสองขวดขวดสองขวด
เห มือนงานวัดเลยครับ
อะไรขวดสองขวด
เบียร์
กินยังไงขวดสองขวด
เขาไม่กินมาก
เออ
โอ้ยก็ต้องเป็นโหล พูดไปได้กินขวด
<laughs>
ลดราคา10 ล้านขายเบียร์
สุดยอดเลย มีแต่ผู้บ่าวซ้ำหน่อย เดินทางปลอดภัยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
มีแต่ ระดับภูมิกับ เพิ่นเกษียณก็เลาะเที่ยว
แมนครับความสุข
ความสุขบั้นปลายชีวิต เออหยอกกันเนาะสูงพระเจ้าเนาะ
เอามาแม่พอเคลื่อนผู้ชายมายก
ตายตายเรา
เท่าๆก็มายกพอเร็วๆ ไป
พูดพอแล้วหลายคนละ
เขาจะมาตีเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
ย้ายคอกแบด่วน มึงอย่าเข้าไปแม่แบนะ
อ้าว มันแบกค่ะเขาหวกค่ะ
เอาไปไว้ไสนี่
หวกตากแดดค่ะ
โอ้มันจะยกได้ตี
เอาใหม่มายกอันนี้อีก
เอาใหม่เอาใหม่
มายกฟังพี่มายกฟังพี่
เอาขึ้นจากดินก่อนได้ไหม
เสาขึ้นก่อนมายกเสานี่ขึ้นก่อน
เอาขึ้นจากดินก่อน
เสาพุ่นขึ้นแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปที่บ้านนกดาว
โอ้
เดี๋ยวยกเสาพี่
มันยกบ่ได้
ยกไปยังเขาไม่ได้จับมันดอกมันตัวน้อยกว่าเขา
มา เดี๋ยวเอานี่ลงกัน
เอา
นั่นเด้มันยกบ่ได้ซ้ำหนึ่งน่ะ มันต้องหลายคนเด้
คนละเสามันก็ไปก่อน
ไม่ได้บอกว่าแค่อีกคนนึง
โอ้เจ็บท้องแล้วไหม
ขึ้นหมดแล้วขึ้นหมดแล้วข้างหน้าขึ้นหมดแล้ว อ๋อนี่คัดแล้วก็ยกไปเลย
ยกแล้วก็ถอยมาพี่ ถอยมาทางพี่ก่อนแล้วจะค่อยย่างไปพุ่น
ลองดู
อุ้ยเกือบได้มาแต่ไสนี่เกือบคือครูใหญ่แต่เกือบหั่น
เดี๋ยวมาเรียนแบบบ้าเอกเนาะ บ้าเอกก็ใช่จังซี่แหละ
ครูจักบาท
2,000
มันลดราคาเนาะ
ซื้อของปลอม
ง่ายไปคุณนั่นบ่เบาเด้
แม่นง่ายไปพุ่นละ
บ่หอนสามพรนี่แหละ1,090 บาท
ของโกคือ700นี่
เธอจะแรงเลยซื้อ
มันไม่ขึ้น
เจ้าเออเสานั่น
บ่มันลดมันเป็นของแถมเป็นของอัน จะเกตได้บุ
ได้ได้หมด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 
นั่นนะบ่หูราคาของแถมบ่หู
นี่ครับประเทศห้อง หนึ่งห้อง โอ้5 คูณ 6 เมตร โอ้ กว้างอยู่นะนี่ เนาะกว้างอยู่นะ
กว้างครับ กว้างเยอะเลย
มันบ่ไปเสื้อรถ ฮะ
คนงานเขา
เออคนงานเขาบ่มาหลายบ่มื่นเลย
คนงานเขาสี่
มื้อแหละเขาสิมาหลาย มันหนักเด้นี่มันบ่หนักเด้ โทรเอารถเคนนั่น
บ่ถ้ายกพร้อมกันมันก็ไป
แม่น
เอายังยกบ่พร้อมกัน
ฟังพี่นะเถอะ
พี่ทั้งพี่
ไม่สวดเอา
ใช้แบบนี้ดีกว่ามัน
มีไหมฝั่งนี้
สองคน
เออ คือ
สามคน
เป็นหนักใหม่กับพ่อแห้งหรอกว่า
เอาให้บางจานลองดิ ขึ้นไหมสองคน
ไม่ขึ้นล็อกสองอ่ะต้องข้างละสี่
หลังสั่นมึง
บ่ได้มันหนัก มันต้อง10กว่าคนมันจึงสิขึ้น
ด้านละสี่เสาละสี่ละสี่สี่แปด
คนบ่พอครับ
คนบ่พอ
12
ทั้งนี้เอาสอง
12 16คนเดียว
มันเบา
เด้พ่อเอกมาแล้ว
แป้นนี่เน้นทักแป้นนี่
มามาสอดมา
มามามา
มันน่าจะได้ไหมได้แต่ตรงนี้
เฮ้ยกลับกันแล้ว อะไรจะขาดตะนอง
พี่น้องเด้อจะยกทีละคน
มา
เอาทางนี้ล่ะเข้าให้ตัว
เตรียมตัว
เดี๋ยว
ทางนี้ไม่ใช่เหมือน
เล่นแล้วอย่างนี้
ลุงเดียวมา
พร้อมยังพร้อมยัง
หนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลุงเดียวมาก่อน
โอ้ยผมจะพูดไปก็ไม่จับ
เนี่ย
เอาเตรียมตัว สองสาม
โอ้ขึ้นแล้วพี่น้อง
เสาใหญ่นั่นเสาใหญ่นั่นแน่ มีอีกคนเนี่ยนั่นเอาสองคนเสานั่น
เนี่ยมันต้องมีสองคนคนหนึ่งอยู่ข้างนอกคนหนึ่งอยู่ข้างใน ไปใหม่ เอาใหม่มาสอด
ขาดประมาณ5คน6คน
แล้วยกให้มันออกจากเบ้านี่ก่อนเพียง
สองคนแบ่งครึ่งนะ
ของอีสานแยกล่าง
อันนี้สองคนได้ป่ะเนี่ยคนละสี่ไหม
ฮะ
เอาล็อกสองเดี๋ยวล็อกสองนี่ นะ
ว่าดีๆได้ครับ
ไอ้
ไป
ไป
เอาเข้ามา เดี๋ยวว่าจะหลังตรงที่บอก
เอา
ทางนี้มาดิ
บ่ขึ้นเลย มันบ่ขึ้น
คนไม่พอ
เดี๋ยวลุงเดียวเอาไม้มาช่วย
บ่ขึ้นเก่ามันหนักบ่คักนั่นนี่
ลุงเดียวเอาไม้มาช่วยฝั่งนี้
นี่มาสอนนี่แล้วก็เขามาข้างในผู้นึง
ขยับไปทางนู้นนิดหน่อย
แมนถอยถอยถอยมาหน่อยนึง ถอยเดินไปพุ่น
มันหนัก
เอาสอนนี่
ตอนนี้กันนี่
นี่
เนี่ยคอแบบพี่น้อง
เอามาบ่นี่
ดันบ้านเข้าไป
เสาละสองยุ่ง เงา
สองสาม
สองไป มามามา โอ้ยไม่รุดไม่รุด
เดี๋ยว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 
โอ้ยไม่ได้ไปหรอกเอา ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขากันนั่นขากันนั่น
ไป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 
คลิปพอคือเพิ่ง1 นาที
ไปกดมันอ่ะโอ้ย ไปแต่นี่มันก็หลุด ใบตัวนั้นมันก็เริ่มไหม้ตัวเนาะบ่ผ่านเด้อ
คลิปอย่างเพิ่ง1 นาที
เดี๋ยว
ไปจับนี่มันก็เริ่มไหม้ตัวเนาะ
เอาไม้นั่นหลุด
สัมผัส
อืม
ไม้ในข้างในหลุด
ไม้ข้างใน
พอดี
ก็น่าไปอาบน้ำ
แมน
พลาดแล้วจะพลาดแล้ว
ปกติก็บ่ค่อยอาบนะ
มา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 
เอาไปไปอีสาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่าวอีสานสุดยอดเลยบ่าวอีสาน
ไป
มั่งมั่งเข้าไป
ไปไป
มองไหน
หน่อยนึง
มองไหน
โอ้
ไปอีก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 ว่าหลุดถัง เอาเนี่ย
เออ เอาเดี๋ยว
ประสบความสำเร็จ
ต้องขยับอีก
ขยับไปในอีกนิดไหม ออกไปนู่น
เออ
เคลียร์ของ ยับไปหลังไปเดี๋ยวขออีกนิด
โอ้ยโทรศัพท์หอนครับ
เอาไปฟังดิ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
เอาไฟมาสูง
เรียบร้อยละ
เอาเลื่อยมา
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ